ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวงสิบสองราศีประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะคะปีใหม่ไทยแล้วกิ่งฟ้าขออวยพรให้แฟนช่องที่ดีกับกิ่งฟ้ามากๆหรือว่าท่านที่อาจจะเพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้ของกิ่งฟ้าเป็นคลิปแรกก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญนะคะสุขกายสบายใจขอให้พบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรืองอะไรที่มันไม่ดีสิ่งที่เลวร้ายก็ขอให้ทิ้งไว้กับปีเก่าเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นปีใหม่ไปด้วยกันนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสติและปัญญาที่ดีถ้าสติมาปัญญาเกิดกิ่งฟ้าก็เชื่อว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณทุกท่านอย่างแน่นอนนะคะอ่ะก็สำหรับคลิปของวันนี้อย่างเช่นเดิมนะคะขออนุญาตชี้แจงก่อนเลยก็คือกิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมหรือว่าทำนายโดยกว้างนั่นเองเราเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติขอทุกท่านดูตรงนี้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ไปรับพลังงานด้านดีๆมารับกำลังใจดีๆจากคลิปนี้ไปนะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะส่วนท่านใดอยากปรับการพูดของกิ่งฟ้าในคลิป YouTube มันจะมีฟันเฟืองอยู่ด้านบนมันสามารถปรับได้นะคะถ้าทุกท่านโอเคกับ normal speed หรือว่า speed ปกติของกิ่งฟ้าแบบนี้ไม่ต้องกดปุ่มใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องปรับนะคะแต่ถ้าอยากปรับให้เร็วขึ้นนะคะก็ไปกดได้เลยมันจะเรียกว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้าถ้าอยากให้ช้าลงก็กดช้าลงได้เลยนะคะแล้วแต่ความชอบหรือว่าความโอเคของแต่ละบุคคลนะคะ ส่วนการสนับสนุนของกิ่งฟ้านะคะขอแจ้งเลยนะคะว่ากิ่งฟ้าต้องขอบพระคุณมากๆนะคะในปีที่ผ่านมาหรือว่าในเดือนหรือสัปดาห์หรือวันที่ผ่านมาที่หลายๆท่านสนับสนุน Super Thanks ของกิ่งฟ้ามาเยอะมากๆขอบพระคุณจากใจจริงนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆจริงๆนะคะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนนะคะกิ่งฟ้าต้องแจ้งก่อนกิ่งฟ้าไม่ได้มีการรับสปอนเซอร์ใดๆในช่อง YouTube นะคะฉะนั้นการสนับสนุนกิ่งฟ้าก็คือการกด Product ต่างๆนะคะที่กิ่งฟ้าใช้เองจริงๆมันจะอยู่ด้านล่างใต้ description ใน YouTube นะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางหรือว่าความสวยความงามที่กิ่งฟ้าใช้จริงๆแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่งเสื้อผ้าที่กิ่งฟ้าใส่นะคะไม่ว่าคุณจะเห็นทั้งใน Face ใน Instagram หรือว่าใน YouTube ตรงนี้นะคะกิ่งฟ้าก็จะแปะเอาไว้เอาไว้ด้านล่างให้ทุกท่านได้กดเลือกซื้อกันได้เลยนะคะถ้าทุกท่านกดในตะกร้าที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้กิ่งฟ้าก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือค่าขนมเล็กๆน้อยๆในการต่อยอดในการทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะแล้วก็จะทำให้แบบพัฒนาช่องต่อไปอีกขั้นหนึ่งนะคะต้องขอบคุณทุกท่านล่วงหน้าเลยนะคะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนหรือเมถุนนะคะประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า นะคะะเรามาดูดวงโดยภาพรวมกันเลยดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะทำนายจากไพ่พิเนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ Spiritual Quest Belonging, Queen of Wands, Knight of Swords, King of Swords, King of Wands, Nine of Swords, Six of Wands, Three of Pentacles, Two of Cups, Seven of Wands, Page of Swords, Queen of Cups, and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น The Hangman โอเคค่ะ ตัวภาพรวมเป็นยังไงบ้าง ราศีมิถุนนะคะ สิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นเนี่ย คือพลังงานมันขึ้นการ การทำอะไรใหม่ๆ หรือว่ามันมีอารมณ์บ้างเนาะที่คุณรู้สึกว่า burn out รู้สึกเบื่อประหนึ่งว่าเฮ้ยฉันอยากจะแบบว่าปลีกวิเวก อยากบางคนอยากไปปฏิบัติธรรม บางคนอาจจะแบบว่าเอออยากไปท่องเที่ยว อยากไป รับพลังงานด้านบวกจากที่ต่างๆอะไรเงี้ยคือมันเหมือนแบบอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองก็เป็นได้ หรือว่าหาทำอะไรแบบใหม่ๆในชีวิตก็เป็นได้นะคะ ด้วยความที่แบบเราอาจจะแบบเบื่อหรืออะไรเงี้ย แต่บางคนอาจจะบอกว่าอาจจะแปลว่าช่วงนี้มีชีพจรลงเท้าการเดินทางเกิดขึ้นเยอะก็เป็นได้นะคะ ถ้ารู้สึกเบื่อก็ไปหาแบบการพักผ่อนอ่ะมันจำเป็นเนาะหรือว่าบางคนอาจจะบอกเบื่อที่เดิมจริงๆอยากทำที่ใหม่ก็ลองหาสมัครงานดูทุกอย่างค่ะ มันคือมันเหมือนที่ตัวเราค่ะว่าเราจะยังไงต่อกับมันนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้เนี่ยถ้าคุณตั้งใจอยากที่จะได้อะไร ถ้ามันเป็นของเรายังไงก็เป็นของคุณโดยหลีกเลี่ยงไม่พ้นพลังงานเลยขึ้นว่าอะไรที่มันเป็นของเราก็จะเป็นอะไรที่มันไม่ใช่จะมีเหตุทำให้เรารู้ว่าสิ่งสิ่งนี้หรือคนคนนี้ หรือเหตุการณ์นี้มันไม่เหมาะสำหรับเราไม่ใช่สำหรับเราอ่าหรือว่าเราเองอาจจะมีการเดินออกจากบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่หรือคนที่มันไม่ใช่ ก็อาจจะหลุดพ้นจากตัวเราเองไปนั่นเองนะคะแต่บางท่านอาจจะมีการกลับไปทำอะไรเดิมๆเก่าๆนะคะอาจจะแปลว่าเออต้องเอางานเดิมออกมาทำใหม่กลับมาศึกษาใหม่หรือว่าต้องไปทำในสิ่งที่เราเคยทำหรือผ่านประสบการณ์มาแล้วนะคะ แล้วก็พลังงานขึ้น ว่าช่วงนี้เนี่ยคุณจะเป็นที่รักเป็นที่เมตตาโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่จะค่อนข้างเอ็นดูคุณเป็นพิเศษหรือบางคนอาจจะบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของเราก็คือลูกค้าของเราก็อาจจะแปลว่ามามาจ้างเรามาซื้อผลิตภัณฑ์จากเราซื้อสินค้าจากเราอันนี้เป็นต้นเนาะหรือบางคนอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าเราเองทำงานเป็นงานประจำต่างๆต้องอยู่กับคนมากมายอะไรเงี้ยโดยเฉพาะคนที่แบบมีประสบการณ์ในเรื่องการทำงานเยอะๆหรือว่าเป็นหัวหน้าเราหรือว่าเป็นอีกระดับแบบเป็นระดับที่สูงกว่าเราในเรื่องหน้าที่การงานนะคะที่กิ่งฟ้าหมายถึงก็อาจจะแปลว่าคอยสนับสนุนแล้วก็คอยหนุนดวงคุณได้ดีมากๆแต่ช่วงนี้คุณมีฝีมือมีศักยภาพที่ค่อนข้างจับตัวได้ยากหรือบางคนอาจจะบอกว่าเออเขายอมรับในศักยภาพของเราโอเคกับเรื่องการทำงานของเราแต่หนึ่งอย่างมีคำเตือนนะคะว่า เวลาจะพูดจะสื่อสารอะไรไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์แชทคุยโพสต์ หรือว่าเจอต่อหน้าแล้วพูดคุยให้คิดเยอะๆก่อน เพราะว่าเรามาระวังเรื่องคำพูด หรือเอกสารสัญญาจะผิดพลาด หรือคำพูดของเราจะสื่อสารไปผิดพลาด แล้วอาจจะเกิดปัญหาตามมาได้นะคะ ฉะนั้นคิดไม่ได้บอกให้คิดมากให้คิดคิดแบบไตร่ตรองก่อนที่จะเอ่ยหรือลั่นวาจาอะไรออกไป หรืออย่าไปสัญญาอะไรกับใครถ้าเรายังทำไม่ได้ อะไรประมาณนี้นะคะ นี่เป็นยกตัวอย่างเป็นต้น อืมแล้วก็ถ้าใครทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศ การเดินทาง บริษัทข้ามชาติ ช่วงนี้ดีเป็นพิเศษ ดวงค่อนข้างขึ้นนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วช่วงนี้จะทำอะไรขอให้คุณบุกคุณลุย คุณมีโอกาสที่จะเจอความสำเร็จ มันเกิดจากการกระทำของคุณน่ะ คุณมีความเพียรพยายามมากน้อยแค่ไหน คุณมีแรงฮึดสู้มากน้อยแค่ไหน คุณมีแรงแบบที่จะต่อสู้มากน้อยแค่ไหน มันอยู่ที่ตัวคุณ พลังงานเลยขึ้นเป็นลักษณะทำอย่างไรได้แบบนั้น อ่า แต่เรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง Seven of Pentacles, The Hierophant, Six of Pentacles, Two of Pentacles, Ten of Swords, Queen of Swords เอ่อลักษณะนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าบุกลุยแล้วจะได้ดีนะคะ มันอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าช่วงนี้คุณอาจจะแบบต้องลุยเอง ต้องใช้ความสามารถในการแบบพลิกแพลงสถานการณ์เอง ถึงแม้ว่าจะมีคน back up คอยให้คำแนะนำ แต่สุดท้ายแล้วเราเองประหนึ่งว่าฉันต้องเป็นแบบคนที่แบบเป็นขาลุยเองนะคะ ด้วยตัวของตัวเราเองอ่าหรือถ้ามันมีปัญหาอะไรเราต้องเป็นคนที่ไปจัดการแล้วปัญหาจะจบทันที จบที่ตัวเรานะคะ ถือว่าคุณสามารถจัดการสิ่งต่างๆได้ดี จัดการทุกอย่างได้ยอดเยี่ยมมาก แล้วก็ช่วงนี้คุณอาจจะมีการเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องเนื้องานเพิ่มเติม บางคนอาจจะบอกว่าเรียนในเรื่องการทำระบบใหม่หรือว่าอาจจะแปลว่ามีอะไรใหม่ๆเข้ามา สมมติอาจจะเป็นสิ่งเก่าสิ่งเดิมเนาะ แต่มันต้องกลับมา renovate กลับมาทำใหม่ กลับมาปรับปรุง กลับมาอัปเดต อัปเกรดมันใหม่อะไรเงี้ย เราก็ต้องศึกษาเรียนรู้กับมันไปอีกรอบหนึ่งนะคะบางท่านอาจจะต้องทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่าง หรือช่วงนี้เขาเรียกว่า <laughs> ทำงานมือเป็นระวิง เป็นพวก multitasking คือทำอะไรหลากหลายอย่าง และถ้าสมมติคุณจะลงทุนทำอะไรลงทุนได้ แต่ขอให้คุณวางแผนได้ดีแล้วค่อยลงทุน แล้วไพ่มันขึ้นมาเป็นลักษณะของคำว่าการลงแรงหรือว่าต้องทำไปก่อน ถึงจะรอผลกำไรที่จะตามมา หรือประหนึ่งว่าทำตรงนี้ไปก่อนนะอ่าแล้วก็เหมือนประหนึ่งรอเครดิต สามสิบ วัน หกสิบ วัน แล้วเขาค่อยจ่ายเราอะไรเงี้ย เป็นได้หมดเลย มันเหมือนกับว่าทำไปเถอะ แล้วก็รอผลที่จะตามมาเนี่ยนะเขาเป็นผลที่ดีนะคะที่จะตามมา แต่สิ่งหนึ่งก็คือเป็นคำเตือนแล้วกันนะคะ จะทำอะไรก็ตามแต่อย่างที่กิ่งฟ้าเตือนแต่ต้นเลย เอกสารสัญญาผลประโยชน์อะไรต่างๆ มันไม่เข้าใครออกใคร ดูให้มันดีๆ อ่านให้มันละเอียดถี่ถ้วน ไม่ฉะนั้นมันอาจจะโดนหักหลัง หรือการโดนคดโกงได้ หรือว่ามันมีการแบบกลับกรอกอะค่ะ คือพูดไม่จริง พูดเท็จ หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ มันไม่เป็นตามสัญญาเปรียบเปรยให้ฟังเนาะแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเจอแบบที่กิ่งฟ้าพูดนะแต่กิ่งฟ้าอยากให้คุณดูดวงไม่ใช่เอาไปเครียดดูแล้วเป็นมนุษย์เหนือดวงไม่ใช่ไปตามดวงดูเอาไว้เพื่อป้องกันและแก้ไข ดูเอาไว้เพื่อเรามาระวังตัวเองเท่านั้นเองไม่ว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเราเรามาระวังเอาไว้ก็ไม่เสียหายอะไรนะคะอ่าประมาณนี้นะแล้วไพ่ก็ขึ้นบอกอีกว่าไพ่ขึ้น studying คือการร่ำเรียนอ่ะเรามาพูดถึงเรื่องการทำงานคือการเรียนรู้งานเพิ่มเติมอ่ะเหมือนไพ่ The Hierophant ขึ้นมาเลยแล้วก็คุณเองน่าจะแบบได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆทำสิ่งใหม่ๆหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่คุ้นเคยได้กลับมาเรียนรู้กับมันอีกรอบนึงอะไรเงี้ยค่ะแล้วช่วงนี้เนี่ยคือกิ่งฟ้าจะบอกว่าถ้าสมมติคุณเป็นครูบาอาจารย์เป็นอาชีพที่ต้องให้วิชาความรู้ให้กับผู้อื่นเป็นที่ปรึกษาต่างๆช่วงนี้ดวงเด่นเด่นมากๆนะคะไพ่ขึ้นคีย์หรือคำว่ากุญแจคุณอาจจะค้นพบพรสวรรค์หรือความสามารถหรือว่ามันอาจจะมีแนวทางแก้ไขจริงๆบางคนอาจจะพบเจอปัญหาอยู่ณตอนนี้เดี๋ยวปัญหาตรงนี้จะคลี่คลายแน่นอนเพราะว่าคุณจะค้นพบกุญแจหรือว่าสิ่งอะไรที่แบบเป็นเหมือนทางออกอะเป็นหนึ่งไขไปสู่ทางออกพบกับทางออกที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วไพ่ขึ้น complete คือคำว่าพร้อมพร้อมนะประมาณนั้นเป็นลักษณะของคำว่าทุกอย่างจะจบลงนะคะปัญหาทุกอย่างจะจบลงสิ่งต่างๆดีๆจะเกิดขึ้นแล้วก็เนี่ยขึ้นเป็นสีน้ำเงินสีทองคือพลังงานขึ้นดีมากเป็นพลังงานของคำว่าทุกอย่างมัน complete หมดเลยนะคะทุกอย่างมันจะมีความ perfect มีความโดดเด่นในตัวของมันหรือว่าคุณเองอาจจะแปลว่าทำโปรเจกต์นี้ได้อย่างดีมากๆหรือว่าคุณเองอาจจะจบการขายได้ดีมากๆก็เป็นได้คือพลังงานมันขึ้นเป็นในทางที่ดีและเป็นพลังงานขึ้นแบบในเชิงข่าวดีมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของคุณคือเลิศดีมากๆนะคะอะไรที่กิ่งฟ้าเตือนให้เรามาระวังเท่านั้นเองนะสำหรับในเรื่องการเรียนการศึกษาแล้วเป็นยังไงบ้าง Two of Wands นะคะ Five of Pentacles ใช้เงินเก่งเนาะช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษาหรือว่าอาจจะแบบซื้อตำราต่างๆหรือบางคนอาจจะเรียนเพื่อต่อยอดทางธุรกิจเรียนเพื่อเป็นงานอดิเรกหรือว่าอะไรเงี้ยต่างๆอาจจะใช้เงินค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเราใช้แล้วมันเกิดประโยชน์ก็โอเคนะคะแล้วก็บางท่านอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าช่วงนี้เนี่ยเอ่อถ้าคิดจะเรียนต่อต่างประเทศหรือไปเรียนต่ออีกจังหวัดนึงอะไรเงี้ยช่วงนี้มีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะสำเร็จผลนะคะเหมือนแบบประหนึ่งเดินเดินทางไปเรียนหรือเดินทางแบบไกลเพื่อไปเรียนต่อหรือเรียนต่อต่างประเทศช่วงนี้ดีนะคะอ่าหรือมี plan ที่จะวางวางแบบวางวางไว้ว่าจะไปเมืองนอกอะไรเงี้ยสามารถทำได้ไม่มีปัญหาใดๆแต่มันต้องได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลอื่นได้ด้วยนะคะเรื่องการเรียนของคุณไพ่ขึ้นว่าบางทีคุณก็รู้สึกอ่อนล้า fatigue คือกับบางทีเหนื่อยเนาะในการเรียนแต่ขอให้อดทนนิดนึงเพราะว่ากิ่งฟ้ามองว่าบางคนถ้ากำลังเรียนอยู่ไม่ได้ทำงานบางคนอาจจะเรียนจริงๆแบบเพิ่งเริ่มเรียนอะไรเงี้ยเอ่ออย่าไปท้อกับมันเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการฝึกตัวเองเพื่อไปการทำงานในอนาคตกิ่งฟ้ามองว่าการทำงานมันยากกว่าการเรียนเยอะมันแต่มันก็คนละแบบนะกิ่งฟ้าก็พูดยากนะแต่เรียนเพื่อให้เราเข้าใจเพื่อเรียนรู้กับมันเพื่อเอามาเป็นแบบเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเราในอนาคตว่าเออเรียนอ่ะแล้วก็ไปต่อทำงานมันก็มันก็จะต้องแบบเพียรพยายามเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าเพิ่งเอ่อขี้เกียจอย่าเพิ่งแบบท้อถอยกิ่งฟ้าขอส่งกำลังใจผ่าน YouTube ตรงนี้ไปเลยว่าคุณทำได้นะคะอย่าเพิ่งเหนื่อยเนาะทุกคนเหนื่อยกันหมดละค่ะแต่กิ่งฟ้ามองว่าคุณจะมีคนคอยแบบ defense หรือปกป้องคุณหรือมีคนคอยให้กำลังใจคุณอยู่เบื้องหลังนะคะหรือบางคนอาจจะเจอครูบาอาจารย์ที่ดีเจอคนรอบข้างที่ดียังไงยังไงก็ตามแต่ในวันที่คุณอ่อนล้า คุณก็จะมีกำลังใจที่อยู่เคียงข้างกิ่งฟ้าก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้คุณนะคะ อย่าท้อถอยไปนะทำให้สำเร็จนะ โอเค ถัดไปนะคะสำหรับในเรื่องของการเงินค่ะ เป็นยังไงบ้าง อู้ Ace of Pentacles ขึ้นมาแต่ต้นเลย The Wheel of Fortune ขึ้นมาด้วยนะคะ Five of Cups นะคะ แล้วก็ Temperance ก็อีกใบหนึ่งนะคะ เป็นไพ่ The Death คือจะบอกว่าการเงินของคุณดีมากนะคะ แต่ต้องบอกอีกหนึ่งอย่างว่าช่วงนี้เนี่ย คือถ้าที่ผ่านมารู้สึกว่าเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินต่างๆ หรือว่า สมมตินะเราไปให้ใครหยิบยืมตังค์แล้วเขาไม่คืนตังค์เราต้องท่องไว้ว่าเราห้ามให้ใครหยิบยืมตังค์อีกแล้วก็อย่าอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนอีกนะคะจำไว้เสมอการที่เราจะให้ใครไปเหมือนประหนึ่งให้เลยนะคะถ้าให้แล้วเราต้องไม่เดือดร้อนถ้าเดือดร้อนอย่าให้อย่าฝืนตัวเองจะให้นะคะอ่ามันจะเกิดปัญหาแล้วความโศกเศร้าเสียใจมันเข้าหาได้แต่บางคนอาจจะใช้เงินไปกับงานสีดาวอันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะอย่าไปเครียดนะคะไพ่ไพ่แค่พลังงานขึ้นมากิ่งฟ้าเลยต้องพูดเนาะแล้วก็พลังงานนะคะอีกหนึ่งอย่างคือถ้าสมมติใครทำพวกแนวพวกสื่อออนไลน์หรือต่างประเทศหรือว่าบริษัทข้ามชาติหรือว่าได้เงินโบนัสหรือเงินพิเศษจากการที่เราลงแรงทำทุกๆอนูอะค่ะเหมือนเป็นหนึ่งว่าฉันซื้อมาขายไปต่างๆถ้ายิ่งทำเยอะก็ได้ยิ่งยิ่งเงินเยอะอ่าอะไรเงี้ยค่ะคือจะบอกว่าช่วงนี้เงินของคุณอ่ะมันเข้ามาดีมากๆแต่ถ้ายิ่งทำเพิ่มขึ้นไปอีกเหมือนพยายามขยันเหมือนเพียรไปอีกขึ้นไปอีกขั้นคุณอาจจะได้เงินพิเศษได้เงินเพิ่มขึ้นกว่าเดิมได้เงินเข้ามาสะพัดมากๆแล้วการเงินของคุณจากร้ายก็จะกลับกลายเป็นดีถ้าดีอยู่แล้วจะดีขึ้นทวีคูณนะคะอ่าแล้วก็แต่เงินของคุณน่ะช่วงนี้ถ้าคุณจะเอาไปลงทุนทำอะไรจริงๆกิ่งฟ้าบอกว่าลงทุนได้แต่คุณต้องศึกษาดีๆเพราะไพ่ยังขึ้นว่ามีความลังเลใจหรือว่าความไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องการใช้ตังค์ตรงจุดนี้หรือว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะจะจะใช้ดีไหมบางคนอาจจะมีเงินหนึ่งก้อนแหละแต่ก้อนนี้มันอาจจะเป็นก้อนสุดท้ายของเราถ้าเอาไปลงแรงแล้วมันแบบไม่สำเร็จคือมันอาจจะหายไปหมดเลยฉะนั้นบอกคิดพินิจพิจารณาดีๆอย่าเพิ่งลงทุนไปถ้าเรารู้สึกว่ายังไม่พร้อมทุกอย่างมันมีการเสี่ยงหมดมันมีความเสี่ยงหมดละค่ะแต่หนึ่งอย่างที่ที่กิ่งฟ้าบอกอย่าลงทุนอะไรที่เป็นความเสี่ยงหมายความว่าอะไรที่มันแบบ เออมันผิดกฎหมายหรืออะไรที่มันแบบ <laughs> ไม่ดูไม่น่าไว้วางใจอย่าไปลงทุนอ่าแต่ถ้าแบบเราทำอะไรคือมันต้องรอบคอบให้เยอะๆหน่อยมันเรื่องเงินเนาะแล้วก็ไพ่ขึ้นเครดิตคือมีเครดิตมันแปลว่าช่วงนี้มันแปลได้สองประการคือ เรามาระวังการใช้เครดิตใช้บัตรเครดิตที่มันเกินตัวโหไพ่ขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการเงินตรงเป๊ะเลยนะช่วงนี้อาจจะใช้เงินเก่งแต่ในเวลาเดียวกันคุณก็มีเงินมีทองใช้แบบอย่างไม่ขาดมืออะไรประมาณเนี้ยอ่ามันอยู่ที่การใช้ตังค์ของคุณแหละแต่กิ่งฟ้าจะบอกเลยไม่เดือดร้อนละค่ะอืมแต่ถ้าเราใช้เงินเกินตัวมันก็เป็นปัญหาของตัวเราเองนะคะอยู่ที่ความคิดของตัวเราแล้วไพ่ขึ้น conquer คือพิชิตมันแปลว่าบางท่านเนี่ยอาจจะแปลได้เหมือนกันว่า ย้อนกลับไปเรื่องการทำงานเรายิ่งทำงานมากเท่าไหร่เนี่ย ตามเป้าหมายบรรลุหรือว่าเราแบบตั้งใจมากๆมันก็ได้ไปตามนั้นคือทำอย่างไรได้อย่างนั้นอะอะไรที่มันเป็นของเรามันก็จะเป็นโดยหลีกเลี่ยงไม่พ้นนั่นเองฉะนั้นการเงินของคุณค่อนข้างโอเคมากๆดีมากๆด้วยซ้ำไปได้รับทรัพย์ก้อนโตจากความสามารถนั่นเองสำหรับคนโสดสนิทเรามาดูเรื่องความรักเลยเนาะคนโสดสนิท Ten of Cups Nine of Wands King of Cups The Sun มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสูงนะคะ แต่กิ่งฟ้าขอแปลได้สองประการ เพราะนี่ทำนายโดยภาพรวมคือกว้างนะคะ ฉะนั้นเข้าใจกิ่งฟ้านิดนึง เพราะว่าพลังงานมันขึ้นแบบสองประการ คือหนึ่งเรามาระวังคนที่มีเจ้าของหรือคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเข้ามาคุยกับเรา คือถ้าคุยเป็นเพื่อนไม่ว่ากัน แต่ถ้าคุยเป็นแบบมากกว่าเป็นคำว่าชู้สาวเนี่ย อย่ายุ่งกับเด็กเด็ดขาด ถ้าเขาไม่จริงใจกับเราแต่ต้น ก็อย่าหาทำที่จะไปคุยกับเขาต่อนะคะอ่าอย่าไปแย่งใครเขามา แล้วก็อย่าไปเป็นแบบเป็นรองของใครอ่ะไม่ไม่ควรนะคะอ่าถ้าถ้าเขาเอ่อให้ความเคารพเราเขาเรียกว่า respect เราหรือว่าให้เกียรติเราเขาจะไม่ทำอย่างนั้นตั้งแต่ต้นเลย ถ้าไม่รู้ไม่ผิดแต่ถ้ารู้ยังไปต่อเนี่ยผิดนะคะ แต่ไพ่ก็ขึ้นว่าดูคนดีๆ ดูคนนานๆนะคะเขาเรียกว่าสืบสืบประวัติเขานิดหนึ่งโสดจริงเปล่าคนที่เข้ามา แต่จะบอกเลยว่าตัวคุณนะคะลึกๆแล้วถ้าสมมติคุณเองเพิ่งอกหักเพิ่งเสียใจ หรือว่าเพิ่งแบบว่าเพิ่งเลิกลาจากคนรักเก่า หรือว่าอาจจะยังไม่ทันได้คบเลยแต่รู้สึกผิดหวังจากความรักครั้งเก่า แล้วยังไม่ค่อยกล้าไปต่อใคร พักหัวใจไปก่อน พักไปเลย โสดไปเลยนะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าตอนนี้พร้อมที่จะมีใครแล้วค่อยดูดีๆ เพราะว่าจริงๆพลังงานก็ขึ้นว่ามีโอกาสเจอคนที่เหมาะสมมากๆ แต่ในเวลาเดียวกัน มันก็ยังมีติ่งนิดนึงว่าแบบเรามาระวังเจ้ากรรมนายเวรนิดนึงอ่ะฉะนั้นจะคุยกับใครคุยได้แต่ค่อยๆคุย ไม่ต้องรีบร้อน แล้วก็เขาเรียกว่าถอยออกมาหลายๆก้าวนิดนึงนะคะ เพื่อดูสอดส่องในมุมกว้างดีจริงหรือเปล่า แต่ถ้าเอาตรงๆนะแต่ละคนมีรสนิยมไม่เหมือนกัน บางคนบอกว่าต้องการรัก แต่ไม่อยากไม่อยากผูกมัดอะค่ะ มีเข้ามาแน่นอน แต่ถ้ารักที่เป็นรักเดียว รักที่จบเลยไม่เปลี่ยนคู่บ่อยๆเนี่ย กิ่งฟ้ามองว่ารอหน่อย ใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ อืมไม่งั้นอยู่โสดไปก่อน ถ้าบางคนรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงาน เอาเลยค่ะ ช่วงนี้เงินมันขึ้น โกยเงินโกยโกยเงินก่อนโกยอนาคตก่อนนะคะ ไม่มีเงินไม่มีงานลำบากนะจ๊ะ <laughs> สำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือจะชัดเจนไหมเอ่อพลังงานมันขึ้นว่ามันมีความไม่ไว้ใจหรือว่าต่างคนต่างรู้สึกว่ามันไม่คลิกกันมันก็เลยยังไม่ชัดเจนแล้วไพ่ขึ้นมามันไม่สามารถให้ความชัดเจนได้เลยอ่ะอืมฉะนั้นเลยบอกว่าถ้าสมมติคุณจะเดินหน้าต่อไปเจอคนใหม่อาจจะดีกว่าคนนี้ก็ได้นะคะไพ่บอกประมาณเท่านี้ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือมีคู่แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะถ้ามันมีการโกหกหลอกลวงหรือมีความไม่จริงใจความลับนั้นจะเปิดเผยแต่ถ้าเราบอกเราไม่มีความลับอะไรเขาไม่มีความลับอะไรไม่ต้องห่วงคุณทั้งสองคนจะรักกันดีแล้วก็ช่วยกันสร้างอนาคตเผลอๆอาจจะมีการแต่งงานมั่นหมายต่างๆก็ได้แต่มันจะมีบทพิสูจน์เข้ามาในเรื่องหัวใจนิดหนึ่งในช่วงระยะเวลาเดือนนี้ฉะนั้นพยายามจับมือให้แน่นพอถ้าคุณทั้งสองคนรักกันจริงไม่ได้มีความ toxic อะไรใส่กันนะคะกิ่งฟ้ามองว่าไม่ต้องกลัวหรอกมันก็ยังก็ได้ไปต่อแหละแต่ถ้าคุณทั้งสองคน toxic ใส่กันเอ่อพูดจาไม่ดีใส่กัน ถึงขั้นแบบเกี่ยวกับเรื่องร่างกายทำร้ายร่างกายต่างๆกิ่งฟ้ามองว่าไปต่อได้ยากมาก ฉะนั้นอย่าลืมรักและเคารพตัวคุณเองจะมีความรักกับมีได้ศรัทธาในเรื่องความรักได้แต่พกสติไปด้วยนะคะว่า เรามีรักแล้วมีความสุขไหมถ้าไม่มีความสุขต้องเดินหน้าออกเท่านั้นเองมันอยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะดวงก็คือดวงอยู่ที่แต่อยู่ที่ตัวคุณอยู่ดีนะคะอืม สำหรับ คนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะไปเรื่อยๆค่ะแต่ต้องเพิ่มความหวานกันนิดนึงเพราะช่วงนี้บางทีบางครั้งอาจจะรู้สึกว่ารักมันแบบ มันมันเหมือนเป็นเส้นตรงอ่าอาจจะมีแบบสวีทหวานแหววเอาใจใส่กันเยอะๆนิดนึงแต่ถ้าใครที่แบบมองว่าเป็นความเสมอต้นเสมอปลายอยู่แล้วก็โอเคไม่มีปัญหาค่ะจริงๆก็รักกันดีไม่มีปัญหาค่ะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วสำหรับเรื่องสุขภาพค่ะระวังโรคเก่าจะกลับคืนมาโรคพฤติกรรมค่ะอย่างเช่นเราเคยเป็นออฟฟิศซินโดรมแล้วเราหายจากการที่เราอาจจะไปกายภาพและอื่นๆเนี่ยอ่ะก็จะแปลได้เหมือนกันว่าถ้าเรายังกลับไปทำพฤติกรรมเดิมๆก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมคือโรคกรรมก็คือพฤติกรรมของเรานั่นแหละแล้วก็พลังงานก็ขึ้นว่า ถ้าใครที่ป่วยอยู่เป็นอาการป่วยที่มันรักษาหายได้ไม่ใช่โรคประจำตัวต่างๆกิ่งฟ้ามองว่ามันอาจจะเป็นแต่แล้วแป๊บเดียวก็หายแล้วก็จะไม่กลับมาเป็นอีกอะไรประมาณนี้นะคะ ระวังโรคที่เกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินของกินของบริโภคน้ำหนักขึ้นนะคะช่วงนี้แบบการกินอุดมสมบูรณ์เกินไปหรือบางคนอาจจะกินอาหารอะไรที่มันเป็นไขมันสูงมากๆระวังจะปวดหัวปวดศีรษะวิงเวียนศีรษะหรือว่าไปตรวจสุขภาพแล้วอาจจะเจอคอเลสเตอรอลหรือเบาหวานหรือว่าโรคต่างๆและคุณผู้หญิงไปตรวจภายในด้วยก็ดีนะคะอืมระวังเรื่องระบบฮอร์โมนอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องรังไข่ต่างๆด้วยนะคะสำหรับในเรื่องของการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้นกิ่งฟ้าเข้าใจค่ะโลกเรามีสองมุมนะคะบางคนอาจจะเป็นพ่อแม่พ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายหรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์หรือใครก็ตามแต่ที่ดีกับเราอย่าลืมปฏิบัติดีกับพวกเขาแต่กิ่งฟ้าเข้าใจค่ะบางคนอาจจะเจอ คนที่มีพระคุณที่ดีมากๆบางคนอาจจะเจอผู้มีพระคุณที่ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะกิ่งฟ้ามองว่าเหรียญมันมีสองด้านเสมอฉะนั้นถ้าใครที่ดีกับเราอย่าลืมดีกับพวกเรากลับแต่ถ้าเราเจอไม่โอเคก็ทำเท่าที่เราไหวเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องทำโดยที่เราไม่เดือดร้อนและไม่ฝืนใจตัวเรานะคะ แต่ถ้าอย่างกิ่งฟ้ากิ่งฟ้าจะเต็มที่กับพ่อแม่มากๆเพราะว่าเราไม่รู้ว่าท่านจะอยู่กับเราได้ถึงเมื่อไหร่เพราะว่าทุกๆวันท่านก็จะแก่ขึ้นเราก็อายุมากขึ้นฉะนั้นถ้าเราทำดีกับพวกเขาตั้งแต่วันนี้เราจะไม่รู้สึกเสียใจทีหลังเมื่อท่านไม่อยู่แล้วนะคะฉะนั้นกิ่งฟ้าเลยบอกว่าขอให้ทุกคนดูแลคนที่ดีกับเราให้มากที่สุดละกันก่อนที่จะไปทำบุญนอกบ้านนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบค่ะกิ่งฟ้าไม่ได้จำกัดเนาะแต่ไพ่แค่จะบอกเพิ่มว่าเออเดือนนี้ทำกับอะไรแล้วดีไพ่นะคะเป็นลักษณะของคำว่าวิชาการ science จริงๆถ้าแปลในลักษณะนี้การทำบุญกิ่งฟ้าอยากให้คุณทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษาให้กับเด็กยากไร้หรือว่าไปบริจาคพวก เข้าของเครื่องใช้หรือโดยเฉพาะพวกอุปกรณ์สื่อการเรียนต่างๆเครื่องเขียนอะไรต่างๆให้กับเด็กยากไร้แล้วก็ถ้าสมมติเรามีหนังสือที่เรารู้สึกว่าสภาพยังดีมากๆอยากส่งต่อก็ส่งต่อได้นะคะพวกมูลนิธิกระจกเงาหรือที่อื่นก็มีเยอะแยะนะคะไปไปลองอ่านข้อมูลดูหรือไปโทรไปถามดูนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นบางทีอะค่ะตามวัดอะจะมีนะคะเกี่ยวกับเรื่องพวกแบบพระภิกษุสงฆ์หรือสามเณรที่กำลังศึกษาเล่าเรียนทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษาอ่านะคะต่างๆได้เลยทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องการเรียนศึกษาเดือนนี้ของคุณจะขึ้นมากๆอ่าแล้วก็ทำเท่าที่เราไหวนะกิ่งฟ้าบอกเสมออย่าทำแล้วเราเดือดร้อนนะคะ อ่าแล้วก็การนั่งสมาธิการสวดมนต์บททั่วไปบทสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านได้นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสี่ นาทีเป็นต้นไปจะดีสำหรับชาวราศีมิถุนหรือเมถุนมากๆนะคะใครทำใครได้ค่ะในกรณีบางคนไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิลองหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิดูได้ไม่ว่าจะเป็นการวาดรูปวาดเขียนออกกำลังกาย social detox ละจากสื่อออนไลน์ไปทำอย่างอื่นบ้างนะคะอยู่กับธรรมชาติใช้ธรรมชาติบำบัดอยู่กับสรรพสัตว์เลี้ยงของเราก็ได้นะคะบางทีมันก็ทำให้ผ่อนคลายหรือหางานอดิเรกงานฝีมือต่างๆที่เราสามารถทำแล้วเราแบบเกิดความสุขได้ก็หาทำดูนะคะจงหาทำในสิ่งที่มันดีนะอย่าหาทำอะไรที่มันเครียดจนเกินไปเท่านั้นเองนะคะก็ขออนุญาตจบคำทำนายเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะอ่าแล้วก็สำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนกิ่งฟ้าอีกหนึ่งช่องทางตอนนี้นะคะ YouTube มีให้ปักตะกร้าหรือแปะ Product ด้านล่างนะคะถ้าคุณกดซื้อของในตะกร้าที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ที่กิ่งฟ้าใช้จริงๆแล้วก็เป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกิ่งฟ้าก็จะได้ค่าขนมหรือค่าคอมมิชชั่นเล็กๆน้อยๆจริงๆเพื่อการต่อยอดในการทำคลิปต่อไปหรือการพัฒนาช่องต่อไปนะคะให้กิ่งฟ้าทำคลิปไปเรื่อยๆให้ทุกท่านได้รับชมนะ แล้วก็กิ่งฟ้าไม่ได้รับสปอนเซอร์ใดๆในคลิปเหล่านี้นะคะฉะนั้นถ้าอยากสนับสนุนก็สามารถสนับสนุนตรงนี้ได้นะคะหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ